เรื่องของไก่ที่บอกว่าไก่
ค่ะ
ค่ะ
มันแปลกเพราะเป็นพ่อไก่ใจบุญ
อา
ที่ยอมเลี้ยงลูกไก่นะครับปกติเนี่ยเราจะเห็นแม่ไก่ต้อนลูกๆไปถูกไหม
อืม ค่ะ
ใช่ๆ
นี่เป็นพ่อไก่ครับรับ
อ
เหรอ
เลี้ยงลูกเลืยทีเดียวเอาไปดูกันหน่อยครับ
ม
เห็นไหมครับตัวสีขาวๆนี่แหละมันก็คือไก่แจ้เพศผู้ตัวสีขาวตัวนี้แหละครับที่เปรียบเหมือนคุณพ่อใจบุญคอยดูแลเลี้ยงเจ้าลูกเจี๊ยบหรือว่าลูกไก่ป่าตัวน้อยเป็นอย่างดีโดยเจ้าไก่คู่นี้นะโอ้โหถูกเลี้ยงไว้ในวัดเขาพระทองอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชที่เห็นอยู่นี่เป็นเจ้าลูกไก่นะครับเอามาให้เห็นกันชัดๆภาพนิ่งเมื่อสักครู่
ค่ะ อืม
แล้วเนี่ยเจ้าลูกไก่ป่าตัวนี้แหละก็คอยเดินตามเจ้าไก่แจ้เพศผู้ตัวนี้เหมือนกับว่าคอยเลี้ยงลูกไปด้วยแล้วก็คอยคุ้ยเคียพื้นดิน
ค่ะ อืม
เป็นการสอนให้กับเจ้าลูกเจี๊ยบลูกไก่ป่าตัวนี้แหละคอยหากิน
ค่ะ
โอ้โหแล้วก็ เรื่องราวนะครับ ทางด้านผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถามเจ้าอาวาสวัดเขาพระทองก็เล่าถึงที่มาของลูกไก่ป่าตัวน้อยนี่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ได้ยินเสียงลูกไก่ร้องอยู่ในป่าด้านหลังวัดจึงเข้าไปดูนะครับพบเป็นลูกไก่ป่าหนึ่งตัวเดินเข้ามาหาครับคล้ายกับว่าจะมาขอความช่วยเหลือ
อืม
ท่านเนี่ยนะก็นำมาเลี้ยงเอาไว้ที่วัดโดยให้อยู่รวมกับแม่ไก่แจ้ที่มีลูกเล็กๆอยู่ด้วย
ค่ะ
แต่ว่าแม่ไก่แจ้ครับกลับไม่ยอมให้เจ้าลูกไก่ป่าเนี่ยอยู่ในฝูงด้วยมาแปลกฝูงก็ไม่ยอมรับเข้าพวกไง
อ้าว ค่ะ
โอ้โหทีนี้เลยอยู่โดดเดี่ยวเลยแถมแม่ไก่เนี่ยไปไล่จิกมันอีกต่างหากนะ
โอ
ก็เล้ยต้องหนีมาฟ้องพ่อ
อืม เป็นที่มาของไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง
<laughs> ไม่เกี่ยวอะไรกับจิกเด็กตาย
อ๋อ ไม่เกี่ยวเหรอหรือว่าอาจจะเป็นที่มาของเพลงนี้ไง
ไม่เกี่ยว อะไร
ไก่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 มีกี่ตัว
ถ้าร้อง โอ้หลายตัวเลย
ค่ะ
ขออีกทีได้ไหมเดี๋ยวจะได้นับ
เสียงไม่ไหว
ขอท่าด้วยเออ
อย่าให้ดิฉันร้องเพลงเยอะเลยช่วงนี้
นี่ เห็นไหมความน่ารักของมันเจ้าลูกไก่ป่าตัวนี้เดินตามเจ้าพ่อไก่แจ้ก็พาไปเดินไปนะ
อืม
เออ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
น่ารักมากเขาบอกว่ามันก็คอยดูแลกันเป็นอย่างดีนะครับเจ้าพ่อไก่แจ้เนี่ยนะก็คุ้ยเขี่ยอาหารให้มันแล้วก็คอยจะตามจิกตามกินนี่แหละเจ้าลูกเจี๊ยบตัวนี้นะครับ
อา ค่ะ
เจ้าอาวาสวัดเขาพระทองยังบอกอีกนะครับว่าเมื่อเห็นแล้วก็อึ้งเลยนะเพราะว่าส่วนใหญ่พฤติกรรมตามธรรมชาติของมันเนี่ย
อืม ค่ะ
พ่อไก่เนี่ยมันจะไม่ได้เลี้ยงลูกหรอกมันไม่ได้ดูแล
อ๋อ
ค่ะ
ลูกมีหน้าที่สร้างอย่างเดียว
ค่ะ
อืม
หัวเราะอะคุณชนะ
ให้ตัวเมียเนี่ยออกไข่แล้วตัวเมียก็จะเป็นคนดูแล
ถูกต้อง
อา
ฟักไข่เลี้ยงลูกเองอืม
นั่นคือธรรมชาติของมัน
ค่ะ
แต่เขาก็คาดกันนะครับว่า การที่เจ้าลูกเจี๊ยบเนี่ยมันหลุดมาเจ้าลูกเจี๊ยบไก่ป่าตัวนี้เนี่ยหลุดมาเพราะว่าแม่ไก่ป่าของมันแม่ไก่ป่าตัวจริงของมันเนี่ยอาจจะถูกงูกัดตายไปพร้อมกับลูกไก่ตัวอื่นๆนะครับส่วนเจ้าลูกไก่ป่าตัวนี้เนี่ยน่าจะหนีรอดมาได้ก็เลยตั้งชื่อไว้ไงว่าเจ้าบุญรอด
อ๋อ ค่ะ อืม อา
อ๋อมีชื่อบุญรอด
เอาละคุณผู้ชมถ้าอยากจะไปชมความน่ารักของพ่อไก่กับลูกไก่คู่นี้ก็แวะไปได้ที่วัดเขาพระทองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ค่ะ